สวัสดีครับวันนี้ผมก็ พามาเก็บมะกอกป่านะครับมะกอกป่าและมะกอกใส่ส้มตำเนาะ แต่ว่ามันยังไม่สุกหรอกครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ดู แต่มันยังไม่สุกนะครับ มันเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลูกเนาะ ดู มะกอกป่านะครับ มะกอกที่ใส่ส้มตำ ถ้าสุกเขาก็จะร่วงนะครับแต่มันไม่ค่อยสุก ไม่ค่อยดก มะกอกใส่ส้มตำนะครับ ถ้าสุกเขาก็จะร่วง ไป มะกอกครับมะกอก เขายังไม่สุกเนาะ ให้ดูเขายังไม่สุก เดี๋ยวถ้าสุกเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับไปใส่ส้มตำนะครับ สูงนะครับ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับเนาะ มะกอกที่ใส่ส้มตำ เห็นไหมครับ นี่ครับยังไม่สุกนะครับ อยู่สูงครับอยู่สูง ไม้อันนี้จะไม่ถึง ไม้เซลฟี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เป็นมะกอกใส่ส้มตำนะครับ เห็นไหมพอเห็นไหม เดี๋ยวเวลา เขาสุกเขาก็จะร่วงมาก็มาเก็บนะน่าจะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวนี่แหละครับใกล้ๆแล้วใกล้ๆสุกแล้วแหละ ก็มาเก็บ สูงนะครับ แต่ลูกเขาไม่ค่อยดก มะกอกนี่จะกินลูกสุกอย่างเดียวครับ โอเคครับผม ก็พามาดูมะกอกเนาะ